ของเนี่ยของเก่าเนี่ยให้มาให้ดูนิดนึง
ครับ ครับครับ
เรียกว่าอะไรหน่อยเดี๋ยวอธิบายอันนี้ก็ได้
หลวงตาอธิบายก็ได้ครับ
ได้ครับจ้า อันนี้สร้าง ครับ เรียกไงเรียกไง รุ่นนะรุ่นรุ่นอ๋อ
อ๋อนั่งเสกเบี้ย
ก็อย่างเนี้ยรุ่นเนี้ย
ครับ
เอ่อเห็นว่าอาจารย์ทำเบี้ยแก้
ครับ
เป็นทีละตัวไม่ไม่สะดวกและเพราะสุขภาพลูกศิษย์เขาก็เลยคิดทำรุ่น
ครับ
ให้เป็นรูปหล่อลอยองค์ท่านขึ้นมาแล้วก็เรื่องว่าอะไรนะเสกเบี้ย
นั่งนั่งเสกเบี้ย
นั่งเสกเบี้ยเลย
ครับ
จะได้สมบูรณ์
อ่า ครับ
เพราะนั้นคนที่มาไม่ได้เบี้ยแก้ก็ได้ทั้งพระทั้งเบี้ยไปด้วย
อ่า
นะอันนี้ก็คงจะแก้ได้สารพัดแหละ
ครับผม
อันนี้ก็
ใครเป็นคนสร้างครับ
ลูกศิษย์ที่เขา มานับถืออาจารย์เขาใช้ชื่อเขาว่า ต่อยวัดเยล่ม
อ่าคนนี้ดังครับ
อืม เขายังมาเขาเขากัน
พี่ต่อยไว้ได้พี่ต่อยวัดยายร่มนะครับศิษย์วัดอะไรก็วัดยายร่มอ่า
อืมต่อยวัดเยล่ม ต่อยวัดเยล่มนี่แหละ
สุดยอดเลยครับคนนี้คนดีฮะ
ให้เลย เป็นสัพพสมีหลวงพ่อพุ่มมีอาจารย์อาคม
อ๋อ อ๋อหลวงพ่อคมท่านก็อนุญาตเรียบร้อยปลุกเสกให้เรียบร้อยเลย
ข้างหลังมีอักขระ อนุญาต เรียบร้อยเลยทำยันให้เองเลยเป็นลักษณะอย่างเงี้ยคือท่านตามใจคนจะทำยังไงก็เอาตามไม่ขัดไม่ว่า
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
เพราะท่านถือท่านถือหลักว่า
ไม่ขัดใจเลย
เขาพร้อมที่จะทำ
ครับ
ท่านไม่ต้องลงทานอะไรท่านก็เพียงแต่ ปลุกเสกให้อืมเท่านั้นเองเพราะนั้นอย่างนี้เหรียญหล่อที่เคยถ่ายไปแล้วนี่ก็
อนุเคราะห์ให้เขา ครับ
ทำเนื่องในวาระว่าท่านมีอายุแปดสิบสี่ก็ทำถือว่าเป็นวัตถุมงคลส่วนกลาง
เป็นเนื้ออะไรครับหลวงตาครับ
เป็นเนื้อโลหะทองเหลืองผสมผสมนะแต่ไม่รู้ว่าผสมอะไรอ่ะนะ
อันนี้หลวงตาทำใช่ไหมครับ
อันนี้ในนามของลูกศิษย์ร่วมกัน
อ๋อครับเบี้ย
ทำให้ท่าน ก็อย่างนี้รุ่นเนี้ย
ครับ
เเห็นว่าอาจารย์ทำเบี้ยแก้
ครับ
เป็นทีละตัวไม่ไม่สะดวกและเพราะสุขภาพลูกศิษย์เขาก็เลยคิดทำรุ่น
ครับ
ให้เป็นรูปหล่อลอยองค์ท่านขึ้นมาแล้วก็เรื่องว่าอะไรนะเสกเบี้ย
นั่งนั่งเสกเบี้ย
นั่งเสกเบี้ยเลย
ครับ
จะได้สมบูรณ์
อ่า ครับ
เพราะนั้นคนที่มาไม่ได้เบี้ยแก้ก็ได้ทั้งพระทั้งเบี้ยไปด้วย
อ่า
นะอันนี้ก็คงจะแก้ได้สารพัดแหละ
ครับผม
อันนี้ก็
ใครเป็นคนสร้างครับ
ลูกศิษย์ที่เขา มานับถืออาจารย์เขาใช้ชื่อเขาว่า ต่อยวัดเยล่ม
อ่าคนนี้ดังครับ
อืม เขายังมาเขาเขากัน
พี่ต่อยไว้ได้พี่ต่อยวัดยายร่มนะครับศิษย์วัดอะไรก็วัดยายร่ม
อืมต่อยวัดเยล่ม ต่อยวัดเยล่ม